สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับเราเอง NOOB xd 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 นะครับผมและตอนนี้ผมก็ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วขอต่อยทีนึง ก็เราอยู่กันใน NOOB xd และ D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  นะครับ และDragon สตูปิเนียลนะครับ Dragon Slayer Gamer นั่นช่องเก่า ที่ผมเปลี่ยนชื่อช่องไปละแอมนุก วันนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์มไม่ถึงเวล300แบบไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะครับ ขั้นแรกผมจะมา รับ quest นะครับ อ๋อไอแลนด์อ๋อรู้แหละอ้าวแล้วทำไมอ๋อด้านซ้าย <laughs> ตาถั่วตาถั่วใครวะ อันนี้น่าจะเป็นซีเซอร์อันนี้ก็เราให้ค่าทรัค ประมาณ 4 ตัว นะครับ ก็ฆ่าไปนี่อ่ะ นี่อ่ะ มันฆ่าหมดเลย นี่อ่ะเอาดิว อ่ะบุบ I want to kill you ดิว คุณต้องตาย นั่นแหละ กลับมา5 นาทีแล้ว ไปแหละ ก็ฟาร์มจนถึงเลเวล20ประมาณเลเวล20นะครับ จะได้ฟาร์มกับพวกฮาร์มอนได้นะครับ ประมาณเลเวล20เนาะ พวกฮาร์มอน user นะครับ ฟาร์มถึงเลเวล40ใช่ไหมคนฟาร์มถึงเลเวล50นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราจะโดน gangbang แน่เลยถ้าอยู่ในอนาคตนะครับ เราก็ควรไปต่อจากนั้นเราควรไปฟาร์มตรงนี้นะครับ พอเราเวลถึงประมาณ เดี๋ยว ผมเพิ่งสังเกตนะครับว่าไอตัวพวกนี้มันเลเวล30นะครับ ก็ฟาร์มไม่ถึงเลเวล40เลยนะครับแล้วคุณต้องมาฟาร์มตรงนี้นะครับ คุณโอ้เราละ ต่อจากนั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นจิฟฟอนนะครับฟาร์มถึงเลเวล40นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตรงไหนวะลืม ลุงอะไรวะเนี่ย อ๋อตรงนี้จะเป็นพวก กาดนะครับ กาดของดิโอหรือเปล่า ไม่มันคือแวมไพร์เนาะคุณฟาร์มตรงนี้ถึงประมาณเลเวล ผมลืมบอกไปนะครับ ตรงจิฟฟอนตรงนู้นนะครับฟาร์มถึงเลเวลประมาณ50เลยเนาะ พอมาฟาร์มตรงนี้นะครับ คุณควรฟาร์มถึงเลเวลประมาณ ขอดูป้ายก่อนลืม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเป็นไรเนี่ย ควรฟาร์ม1เลเวล ไม่ใช่40นะครับ ควรฟาร์ม1เลเวลประมาณ 50-60 เลยนะครับ เพราะว่าการที่จะฟาร์มถึง40นะครับ คือมันจะยากเกินไปเนาะผมจะ การที่ผมอะรับ quest แบบเนี้ย ผมไม่ได้อยากได้เงินหรืออะไรนะเพราะเงินผมก็1 ล้านละ ผมอยากให้แค่ว่าอยากให้รู้ว่าเราควรจะฟาร์มนะครับ แบบควรจะฟาร์มแบบไล่ตียังไงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณมีค่าพลังพอ Stand Idle spawn ผมไม่สนใจเนี่ยเพราะผมมีโกเอฟซีเรียเควียมอยู่แล้ว นี่นี่ พอ50เสร็จแล้วเราไปที่เกาะตรง มันช้า เราไปตรง island เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะฆ่าตัวตายไป ตรงไหนวะลืม อันนี้เป็นที่ใหม่นะครับ ผมยังไปไม่ได้ ผมยังพาไปไม่ได้ ตรงนี้เป็น island ผมขอวิ่งไปเนาะเพราะเดี๋ยวเปลือง stamina จะได้โชว์ skill ของ Go F เลยเครื่องไปด้วย ต่อไปไปทางนี้นะครับรอเล่นรอเล่น มันอาจจะไกลนิดนึงนิดนึง มันจะมีบอสอยู่ด้วยนะครับ ตรงนั้นนะ กัปตันบลาบลาบลาเงียบๆไปกัปตัน กัปตัน เนี่ยซีซ่าซีซ่า ทำไมมัน มือเดียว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 ตรงนี้นะครับ คุณต่อจากนี้นะครับ คุณพอคุณเลเวล50นะครับ คุณมารับตรงนี้นะครับ แล้วคุณให้ไปฆ่าพวก ลืมอีกแล้ว รอเล่น ให้คุณมาฆ่าตรงเดี๋ยว พอกูมาไปทาง หน้าแตกเลย เอาไม่กูบอกไปถูกทางแล้ว ให้คุณฟาร์มจนถึงเลเวล50เสร็จแล้วนะครับ คุณมาฟาร์มตัวนี้จนถึงเลเวลประมาณ70เลยนะครับ แล้วพอคุณฟาร์มถึงเลเวลประมาณ70แล้วนะครับให้คุณมา เดี๋ยว เดี๋ยวผมมึน อ่ะให้คุณมาฟาร์มถึงเลเวลประมาณ65นะครับ แต่ว่าคุณมาฟาร์มตั้งแต่เลเวล55ก็ได้ แต่ว่าคุณระวังโดน gangbang นะครับ เพราะคุณต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะ snowman มันโหดอยู่ เดี๋ยวดูแบบ เนี่ยก็ snowman มันตีประมาณ300นะครับ ก็ใครที่เลือดน้อยๆก็ระวังด้วย พอตี snowman เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณไปตีวามูชินเดรุนี่อันนั้นมัน วามูนะครับ วามูเป็นไร วามูไหนเป็นไร เออวามูแตก วามูคงโอเค นะครับก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย วามูชินเด แล้วต่อจากนั้นคุณได้ฟาร์มจนถึงเลเวลประมาณ100เลยนะครับ ไอ้นี่ก็น่ารำคาญ ให้คุณฟาร์มจนถึงเลเวล100นะครับ เพราะว่าไม่งั้นคุณจะแพ้ตายนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือคุณอะฟาร์มวามูจนถึงเลเวล90เอ้ย100เลยนะครับ หรือจะฟาร์มจนถึงเลเวล90ก็ได้แต่อย่าลืมนะว่ามันจะโหดมาก หรือว่าคุณจะฟาร์มไม่ถึงประมาณ95ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเอาตามที่คุณสบายใจ โอเคมาละ ต่อไปให้คุณไปที่ Desert เฮ้ย นี่มัน Purple Has Desert นะครับ ที่นี่นะครับจะมี Dio ด้วยนะครับ Dio นะครับ กากกว่าคีระเฉยเลย โอ้ดูดิ อันนี้ที่ไหนวะ เชอรี่เชอรี่อะไรวะ นี่มันโจทาโร่นี่นะ คุณต้องมีหนังสือก่อนถึงจะสามารถไปหาอัลตราดิโอได้ เฮ้ย แต่ว่าถ้ามองอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ดูไม่ออกเลยด้วยว่ามันปอกคออยู่อะแล้วเป็นยังไง ถ้าแบบคุณไม่สังเกตจริงๆ ถ้าดูไม่ออกเลยถ้าคุณไม่สังเกตจริงๆอะไรสตาร์เพสเฮ้ยเรา ไม่ มูเดียมูเดียมูเดีย คุณกล้าดีกับผมยังไง อ่ะ สิ คือ สบายใจเหรอ ไม่ อันนี้ครับ มาตรงโบโรนาเล็บนะครับ แล้วก็เขาจะให้เราตี Desert Bandit นะครับ ตุ้ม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  นะครับ Desert Bandit นะครับ พอตี Desert Bandit เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณฟาร์มจนไปถึงเลเวล ให้จนไปถึงเลเวลแบบนึง120เลยนะครับพอคุณฟาร์ม1เลเวล120แล้วนะครับให้คุณไปฟาร์ม ให้คุณมาฟาร์ม Desert Monster นะครับพอคุณฟาร์ม Desert Monster เสร็จแล้วนะผมขอแนะนำให้คุณไปตีดิโอตอนเลเวลประมาณ200นะครับ ไม่ใช่ พอตีเสร็จแล้วให้คุณมาตรงนี้และให้คุณมาตีดิโอกานะครับ แต่คุณควรมาตอนเลเวลประมาณ170เนาะ พอตีดิโอกาเสร็จแล้วนะครับก็ไปตี คอแห้งเลย แล้วก็ฆ่าดิโอโรยัลกานะครับ4ตัว ถือว่าเป็นอะไรที่ easy มากๆ F ผมคือยังไม่ได้ใช้ skill เลย ผมก็ไม่ค่อยสู้กับดิไม่ค่อยกล้าสู้กับดิโอเท่าไหร่นะเพราะดิโอมันก็โหด ถ้าผมจะสู้กับดิโอผมขอตัดคลิปไปตอนที่ stamina ผมเต็มนะไม่งั้นคือผมแพ้เลย นี่ครับ คุณมาตรง200นะครับตอน200แต่ผมคิดว่าคุณควรมาตอน210นะครับ เริ่มคอแห้งแล้ว เดี๋ยวนะ โอ้ยพี่เรียนเลยเพื่อนกูทะลุออกไปด้านนอก แต่ว่าถ้าผมใช้ skill F จับมันไว้นะเอ้ย R จับมันไว้นะครับ หนึ่งนะทุกคนผมขอตัดไปตอนที่ผมอันนี้เลยนะครับ ผมมีอีกเรื่องนึงอยากจะบอกนะครับผมน่าจะทำถึงแค่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมจะไปถึง300นะครับผมจะไม่ต่อนะครับเพราะว่าผมไม่สามารถตีคีร่าได้นะครับเพราะผมยังเลเวลไม่ถึงขั้นเนาะ ตอนนี้ยังไม่พอนะครับ ขออีกสัก100แล้วกันขอประมาณ400นะครับก็ผมคิดว่าจะไม่ขาดแบบเพราะว่ามันเหลือตั้งแค่100เดียวนะ50ทุกคนครับใกล้แล้ว ทุกคน มาเราไปฆ่าดิโอ ทึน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  ก่อนที่ผมจะไปใครก็ได้กูตก กูตกอีกแล้ว เฮ้ยปวดหัว มาทึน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  ว้า เอ็กโซเขาจะมา วิดีโอผมว่า ช่างมันแล้วกัน นี่เขามาตีดิโอแล้ว เขาจะมาตีดิโอหรือมาให้ดิโอกระทืบ อืมอืมชี้ โอ้ยสี่ลบล้างทุกสถานะ โอ้ยปวดหัวโว้ย เดี๋ยว โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บนั่นแหละ นี่นะครับ แล้วเราก็ตีพอตีเดียวเสร็จเราจะได้ประมาณ 4 ล้านนะครับ แล้วเราก็มาต่อยเพื่อนนะครับ <laughs> ให้ตายนะครับ แล้วเราก็หนี <laughs> เราเล่น เราก็พอเราตีเสร็จนะครับ ให้เราฆ่าตัวตายนะครับ ไปพอเราเลเวลประมาณ300เอ้ยประมาณ 206ไม่ใช่ประมาณ270นะครับ ให้คุณไปที่ นี่นะครับ ทางนี้ ไม่ พอคุณประมาณ250นะครับให้คุณไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ขอแนะนำเป็น250นะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะมาตอน200กว่าๆก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับ ประมาณ200นะ เพราะว่ามันไม่สามารถรับ quest ได้มั้ง ไม่เคยอะ สแกนโรสปาวอย่าง ให้คุณมารับ quest ตรงโอคุยยาสึนะครับ แล้วคุณก็ตี City Criminal นะครับ และพอคุณตี City Criminal เสร็จแล้ว ถึงมันเลเวล300หรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ประมาณ200กว่าๆใช่ปะ บูลลี่อยู่ไหนอะผมหาบูลลี่ไม่เจอ ผมสื่อสารกับคนในเซิร์ฟได้ไหมเนี่ย นี่ Bully School นะครับ Bully School ให้มาตอนประมาณ200เอาความจริงนะครับผมขอแนะนำเป็นตรงนู้นอะไม่ควรไปฟาร์มนะครับควรมาฟาร์มตรงนี้มากกว่านะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ค่าตอบแทนนะครับ ก็ Bully School นะควรมาฟาร์มมากกว่านะครับ ให้คนมาตอนเลเวล270เลยนะครับ ดีโอมันจะเกิดเร็วนะครับ ก็คือดีฟาร์มดีโอไปเยอะๆเลยก็ได้นะครับ Bully School Bully นะครับ F แล้ว F ติฟะ แล้วก็ต่อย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 นะครับ ใครที่มี โกเอฟเรียเลคเวียมนะครับ คุณก็จะดีไปอย่างนะครับ เพราะว่ามันสามารถดีเป็นกำลังลบให้คุณได้มากเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือมันสามารถช่วยคุณฟาร์มได้แบบ easy นะครับ ให้คุณแต่ว่าตรงนั้นมันไม่ easy นะ อยากบอกไว้ก่อน พอคุณฟาร์มเสร็จแล้วนะครับให้คุณฟาร์มไปถึงจนประมาณเลเวล200กว่าๆแบบนี้ ผมขออัพสักแบบ แบบนี้บังหน้าจอ ให้คุณมาประมาณเลเวล200อันนี้ประมาณ300ใช่ไหมเอ้คุณ ตรงนั้นคุณไม่คุณนะถ้าคุณพยายามจะเลเวล300คุณพอละ แค่300คุณพอแล้วตรงนั้นพอแล้ว ต่อจากนั้นถ้าคุณอยากมากกว่านี้นะครับคุณ ตรงนั้นคุณควรฟาร์มถึง50เลเวลเลยนะครับ ถ้าคุณเพราะว่าตรงนั้นเราต้องฆ่าคีระนะครับ และคีระมันเป็นอะไรที่ สุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกก็ยังกลับมาบอกว่าสุดจัด ดูก่อนครับผมไม่ขอแนะนำให้ดูโจโจ้นะครับเพราะโจโจ้เป็นการ์ตูนเกย์ <laughs> จริงเหรอพี่ไม่จริงอะ เฮ้ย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 มันกด อะไรล่ะเนี่ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยใครมันฆ่าเรา เฮ้ย วีนี่น้อยนะ ไหนรู้จักไหมล่ะเฮ้ยโอ้ยโถ่เว้ยอยากต่อยสักหมัดสองหมัด เอ้าอยู่ๆตายเฉย โอ้ยปวดหัว คืออยู่ๆมันอืดอะ ไม่ต่อยสักคนดิไม่ต่อยสักคนดิไม่ต่อยสักคนดิ ลงโมโหอยู่ดี เพื่อนนายมีดีโอเหรอเราก็มีนะนี่ไง The World เจ้านุกดิ เราจะไม่ทำลายนุกนะ X 3เหรอ X โค X 3นะครับ Truck X 4นะครับผมคิดว่าโอ้ซีมูนไปแล้ว ไอ้ที่รออะไรซีมูนซีมูนใครมันจะไปกล้าสู้อันนี้ซีมูนเป็นแรงโน้มถ่วง คุณผู้ชายคุณผู้ชาย เออผมจะหิวเลือดให้คุณนะ เขารู้จักการหิวเลือดไหมI want PVP again I want PVP again ฉันต้องการ PVP อีกครั้ง PVP PVP มา เฮ้ยเราไม่อยากเปลี่ยนเป็น The World เลยอะ ไม้เล็กอะไรวะอะไรของคือไม้เล็กวะ Yes. What is that? เออโดน one shot ตาย โดน one shot ตายเฉย one shot การต่อสู้ของผู้ใช้ผลปีศาจ โอ้โห โดนยับยับมาบอกเลย คือเพิ่งเกิดมาแล้วพยายามจะไปต่อยเขาอะ คือระดับมันต่างชั้นกันเกินไปอะดูดิ โดนยำเละคนเดียวเลยเขาแบบสู้กันสุดสีมาก ฉันต้องการ PVP อีกครั้ง Again please. One shot ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้กูดู one shot again Again. โอ้ ไม่เป็นไร นายทำอะไรเพื่อนแล้วเนี่ย Sorry. เกมนี้สามารถเป็นเพื่อนกันได้ตลอดเวลานะครับ แค่คุณไม่ฆ่ากันก็พอ ไปองกับพันกว่านะจ๊ะ เนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถเอาอันนี้ได้แล้วอะ แต่พอยพันกว่า ไปเลยนะ ล้อเล่นล้อเล่น คามอน ผมอยากได้อัลตร้าไลฟ์ มันใช้เงินซื้อได้ไหม เออผมเก็บ5 ล้านซื้อซีมูนดีกว่า ซีซ่าไอ้นี่มันชื่ออะไรนะ เอาความจริงผมควรจะจบคลิปได้แล้วนะ แต่ว่าผมอยาก PVP ก็สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เอ้ย อะไรเนี่ย อะไรอะ ใครมันใช้กรรไกรตัดเรา เฮ้ย พี่เราอะไรแล้วเลย เออนายเอาอะนายใช้กรรไกรจะเอ้ย เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันมีกรรไกรได้ไงเอ้ยนี่ไง รู้แล้วใคร นายหน่อยนายเราอยู่ใน safe zone นะเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ขอเปลี่ยนมั้ง เมทัลลิก้า equip date มาเมทัลลิก้าจะไหวไหมถ้าคนที่ใช้เมทัลลิก้ามันจะไหว Invisible นี่อย่าบอกด้วยว่าเดี๋ยว Invisibility Metallica Metallica อยากลองอะ knife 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 มันจะเป็นยังไง knife F ฟ้า Laser blast แบบ Laser blast ขอใหม่อีกที Scissor ตัดตัดตัดอ๋อ Laser blast อะ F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  สิฟ้านายเอาแล้วเรามีแวมไพร์นะเว้ยบอกเลยเมทัลลิกากับโพแนะนำว่าไม่ควรใช้อย่างจริงเลย แล้วใครมันบินไปบินมาได้ Poison Stand นี่ stand เลยวะ Purple Haze ปะถ้าที่จำได้น่าจะ Purple Haze นั่นไงไปละคิวโอ้เราขอสักไวรัสพันช์ ไม่ใช่นี่ นี่ ไวรัสพันช์ ต่อยสิฟ้า เน็ตไม่จะออก Poison Sprig ผิดทางเวียนกรรมกู โอ้ได้โลจริงๆ Poison ส ก็สิฟ้า ปวดหัว โอ้ย เราขอโทษ นายเราขอโทษนะ เราขอโทษจริงๆเราขอโทษแต่เรา เกลียดเกมนี้ก็สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าอยากให้ทำอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe กระดิ่ง และกดแชร์ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้า Stupid งี่เง่าและ NOOB XD ไปแล้วนะ ว้าว